พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันอาทิตย์ที่สามพฤศจิกายนคริสตศักราชสองพันยี่สิบสี่ คำพยานชีวิตโดยคุณลารีวีโจน นอร์ทแคโรไลนา สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่องคำพูดและการกระทำ และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมหนึ่งยอห์นบทที่สาม ข้อสิบแปด ลูกทั้งหลายเอ๋ย อย่าให้เรารักกันด้วยคำพูดและด้วยปากเท่านั้น แต่จงรักกันด้วยการกระทำและด้วยความจริง คุณลารีวีโจน เป็นพยานว่า
คริสตจักรท้องถิ่นได้ใช้โรงภาพยนตร์ที่ปรับปรุงใหม่เป็นที่นมัสการ โดยทางที่นำไปสู่ที่จอดรถมีป้ายขนาดใหญ่ตั้งขึ้นมามีข้อความว่าคุณเป็นส่วนหนึ่ง แต่ทางเข้าไปที่จอดรถก็มักจะถูกปิดด้วยประตูที่ใส่กุญแจล็อกอย่างแข็งแรง ในตอนแรกที่ผมเห็นประตูนี้ ผมรู้สึกขัดแย้งกับคำที่ติดไว้บนป้ายใหญ่นั้นมาก ขณะที่ผมขับรถผ่านเข้าไป เห็นข้อความอีกหลายอัน ผมคิดว่าแทนที่จะส่ายหัวกับข้อความที่ปรากฏให้เห็น พลังของผมควรจะเสียไปกับการมองไปที่คำพูด และการกระทำของตัวเองมากกว่า ผมบอกว่าผมเป็นคริสเตียน แต่ผมยังโกรธ และยังคิดในแง่ไม่ดี เมื่อเจอกับคนที่ไม่มีสมาธิในการขับรถอยู่หรือเปล่า ผมบอกว่าผมอยากจะรับใช้ผู้อื่น แต่ผมกลับมุ่งไปหาคนที่ผมรู้จัก และคนที่ทำให้ผมสบายใจเท่านั้นหรือไม่ คนที่เดินผ่านเราไป เขาได้เห็นความเป็นผู้ที่เหมือนพระคริสต์ที่มีความชื่นชมยินดี หรือได้พบคนที่มีหน้าตาเศร้าหมอง หนึ่งยอห์นเป็นพระคัมภีร์ที่ส่งถึงชุมชนคริสเตียนที่กำลังจะแตกแยก หนึ่งยอห์นบทที่สามข้อสิบแปด เตือนคริสตจักรในขณะนั้น และเตือนเราในยุคนี้ด้วยว่า ความรักที่แท้จริงเป็นความรักที่มาจากพระคริสต์ ให้เราฝึกแสดงความรักมากกว่าที่จะเป็นเพียงแค่คำพูด ข้อคิดสำหรับวันนี้ วันนี้ข้าพเจ้าจะสำแดงชีวิตที่สะท้อนให้เห็นความเชื่อออกมา และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อสำแดงชีวิตตามความเชื่อ ข้าแต่พระเจ้า แม้ว่าข้าพระองค์ทั้งหลาย จะเรียกพระองค์ว่าพระผู้เป็นเจ้า แต่หลายครั้ง การกระทำของข้าพระองค์ทั้งหลายไม่ได้ดำเนินตามพระองค์ ขอทรงช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลาย สำแดงชีวิตที่เป็นพยานตามความเชื่อของข้าพระองค์ทั้งหลาย อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่งหนึ่งสอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ